กบสบายดีสวัสดีครับพี่น้องบองปลายเบิร์ตเบิร์ตสปูสคุณเนาะตอนนี้ก็คือบับกำลังไปสวยอายก็คือพอน้องแรงนั่นเองมันก็เป็นอายบับเนาะก็ไปหักขา้าวโพดเนาะอยู่หองให้อาตะกี้บับไปปลูกแต่ตอนนี้ก็คือไปหักพี่น้องไปเลยไปนํากันไปย่างไปให้เสียหน้ายังบ่เลีวยางยังบ่เลียวทียยังไต่ หอนบอกทอดกรหอดจนเมื่อยนันก็บอกหมวกไปหมวกปะอยใครไปทุกมือเมื่อยบ่เมื่อยเหนื่อยจำเป็นบ่มีใครเข็ดนี่ก็คือช่วงตามเช้าเนาะทุกคนไปให้ไปสวนกันเนาะพี่น้อง หลังสูฟอร์เมืรอสูดินทำกินเผือกปากทอกนั่นเองพี่น้องย่างทุกเ้าทุกเลงให้สุขภาพแข็งแข่งออกร่างกายไปน้ำทุกคนต้งเดินขึ้นเนี่ยไกลมากกว่าจะถึงเดินเขาอหใช้เวลาก็สมองกว่าครับตั้งแต่บ้านมาเนี่ย บักไกลเน็้อย่างบักกลับไปย่างกลับ <Okay. S 1> ไปย่าง oh. หักกระพุดเป็นอยู่วิหักเป็นอ่ะ <Hey. S 1> เป็นวะ <Hey. S 1> เป็นยังไงหักเด้อบหักหังเด้อมันก็ใช้หัวเลย <Hey. S 1> อันนี้ก็คือลูกอ้ายบ,บับคือกันทุนเ <Hey. S 1> พิ่งกลับมาแต่เมืองหลวงพระบาง สวยงานพอแล้วอุย้ยฮุ่นตอนนี้มาวัดไทยกโพูดแดล้วทุกคนกับกำลังสีหักข้าวโพดเนาะเดี๋ยวสี ให้ทุกคนได้ดูได้ชมกันนะครับวิธีสิบคนมานอกมานากาประมาณนี้เนาะพี่น้องให้ข้าโพดตักแดดเช้าเลยจะไวมานอตอนเทียงกันเดินจะพาชมการหักข้าวโพดวิธีหักข้าวโพดห่อนบ่คุณยังบ่ห่อนที่ สู้เด้อเห็ดไวยเด้อให้มันเร็วหน่อใส่ไม้แกะมันแกะปลายมันตีกปลายมันกันอือนี่มันทอกใส่สอบนะทุกคนอะไรช่างนี้ไปแล้วไหมเอ่อจำนวนที่ยกแล้วเนาะทุกคนโอ้ยแดดฮอนพี่น้องมาช่วยกันน้ำเด้อฮอนคับฮอนเน่ฮอนแทวฮอนวาฮอนบุคุน บ้านอ่ะใส่หมวกไงบุใส่ใส่หมวกแดดตากดแดดแหงดำดำตืม้มเลยเปน็นอมมันวับมึงหลวงหมวกใส่บุมีจังนี่ก็คือแม่นองหุ่มนั่นเองพี่น้องเพื่อนกำลังหักเขาพูดอยู่เด้อ สวยๆกันเอาแห้งน้มกันพี่น้องพี่น้งองฮอนขัดฮอนแน่ฮอนลายมื่อ,อไบ่บ่ฮ้อนอ่ะฮอ,อนลายอยากกินน้ำหวานบ่ เหมื่อยพี่นอ้องหอนเลยนื่อแตกสะแตกใ่เต็มทงองอเอามาทุกคนเอามาเทใส่กระสอบ เอส้ส่กระสอบจังเลยหมดแล้วก็ออทูรถมาซื้อเนาอพี่น้องเมื่อยไรหอนกระหอน,ก,น,นก็อาจจะได้เงินต้องใช้เวลาแล้วก็ทุ่มเทให้แห้งโทษเมง่อ กินย่างกินนอกับย่างแดงกับมักทัว่กับมักทัวแซ่บบ่แซ่บอกินข้าวเหมือนกันเด้อพี่น้องกินข้าวเที่ยงเนาะอืมทำแบบนี้แหละกับมักทั่วแล้วก็แกงนอไม้กินทุกมื้อหรือขนม้นี่กในกอไม้เด้อกินขนมใหม้บักแซ่บอเดาแล้วก็ับกลับบ้านแล้วบบบนี้ เราเดูทุกคน,ไ,ไ,ดนได้สองล้านสี่ <40 S 2> สซอ,องล้านจะคือประมาณเท่าไรหนึ่งสามพันสี่พัประมาณนี้เนาะซองล้านวันเหมือนสาวเป็ดสอบนะทุกคนขายไปแล้วโลละสองพันสี่สิบห้ากิบสองพันที่ลอยห้าสิบกีบเนาะพี่น้องขายไปแล้ว หลังจากที่คายข้าวโพดลแล้วเรก็บกับบ้านนะทุกคนกันย่างกับเพื่อเก่านั่นแหละเนาะมานี่นะเส้นทางกันเลยไปเดินกลับนกันเดีอยพี่น้องจังไดก็ขอฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้บอกกันเดอฝากติดตามน้ำเน้ซองใหม่เดอพี่น้องทุกคนจังไดก็ขอขอบคุณมากมากครับผมสำหรับทุกกำลังใจจากพี่น้องทุกท่านเนาะ ขอบใจหลายสวัสดีสวัสดีครับ